สินค้าเข้าใหม่นะคะ ฝากติดตามที่เพจมนตรามหารานี จะมีเครื่องประดับของเก่าของโบราณนะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้จะเป็นกำไลงาช้างนะคะ กำไลหางช้าง เนี่ยค่ะ เป็นหางช้างเลย หางช้างแท้เลยนะคะ รุ่นนี้ แล้วตรงนี้เป็นกำไลรักเงินรักทองนะคะ สวยมากนะคะ อันนี้หัวนะโมนะ หนูได้มาอีกหนึ่งเส้นสำหรับท่านใดที่ถามหาหัวนะโมแล้วสอดหางช้างแท้นะคะ เนี่ยค่ะ ท่านเห็นเป็นเส้นๆไหมคะ ข้างในที่เป็นเส้นๆนี่คือหางช้างแท้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นปล้องเนี่ยค่ะ นี่เลยนี่ก็คือหางช้างนะคะ เป็นเส้นๆนี่หางช้างแท้ ลงรักลงยานะคะ สวยมากเนี่ยค่ะ หนูบอกเลย แล้วท่านใดที่ได้หัวนะโมรุ่นเก่าไปนะ โคตรโชคดีเลยหนูจะบอก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะหัวนะโมรุ่นเก่าที่ท่านได้ไปเนี่ย ด้านในเนี่ยค่ะ ด้านในเนี่ยจะปั๊มเป็นนครศรีเลย จะเครื่องหัวตรงนี้ค่ะ จะเป็นนครศรีรุ่นใหม่นะที่หนูได้มาเนี่ย ทางเนี้ยรุ่นเนี้ยไม่ได้ปั๊ม แต่รุ่นเก่าเนี่ยปั๊มหัวนคร สวยมาก ตัวนี้ไข่มุกแท้นะ ไข่มุกน้ำจืด สวยมาก แล้วมุกสีทองนะคะ ตัวนี้เป็นมุกสีทองสวยๆนะคะ เป็นตัวนี้เป็นตัวสร้อยเนี่ยค่ะ เป็นเครื่องเงินแท้นะคะ เป็นเครื่องเงินแท้นะคะ ปั๊ม25เห็นไหมเอ่ยเนี่ยค่ะ ท่านเห็นท่านซูมดูได้นะคะ ปั๊ม 9.25 นะคะ ตรงตะขอสร้อยนะคะ นี่ตัวนี้มุกเก่าเลย มุกสวยแต่น้ำงามงามสีทอง เม็ดเดี่ยวๆนะคะ ถ้าท่านจะใส่มนแนะนำรุ่นนี้สวย หาคู่กับต่างหูสวยๆ ใส่เซาซีหรือใส่บารอกนะคะ สีทองสวย อันนี้ไหมทองนะคะกำไลไหมทองเข้าใหม่นะคะกำไลไหมทองนะคะ นี่เลยหยกนะคะหยกจักรพรรดินะคะ รุ่นนี้หยกจักรพรรดิรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเขียวแล้วมีอมฟ้ารุ่นนี้สวยมากเนี่ยค่ะ ท่านใดที่ชอบงานสวยๆ งานหิน gemstone นะคะ เป็น lucky stone นะคะ เป็นงานเก่างานโบราณงานเป็นพลอยเก่านะคะ เอามาขึ้นตัวเรือนใหม่เนี่ย อันนี้พลอยเก่านะคะ เป็นหินเก่านะคะ รุ่นเก่าเลย เป็นหินไหมทอง ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตาเสือนะคะ เป็นตาเสือเคลือบสวยมากๆนะคะ ตาเสือเนี่ยค่ะ ตาเสือสวยมากเลย ล้อมด้วยพลอยหงส์นะคะ หรือว่าแก้วเจียนะคะ ล้อมด้วยพลอยหงส์หรือแก้วเจียนะคะ คนโบราณเขาเรียกพลอยหงส์หรือแก้วเจียนะ เป็นการเจียเทคนิคพิเศษแบบลูกโลกอะค่ะ เป็นแบบลูกโลกเลยแบบโบราณสวยมากเนี่ยค่ะ เป็นการเจียแบบลูกโลกเลยแบบเก่า อันนี้สวย อันนี้เขาเรียกตาเสือเคลือบนะคะ Tiger Eye ภาษาอังกฤษเรียก Tiger Eye สวยมากรุ่นนี้นะคะ ท่านใดที่ชอบของแนวนี้มาได้เลยแล้วนี่แหวนหางช้างอีกรุ่นหนึ่งที่มนนำเสนอนะคะเนี่ยค่ะ มีทับทิมนะคะ มีบุษราคำมีไพลิน นะคะ มีมรกตท่านเห็นไหมฮะ มรกตทับทิมไพลินบุษราคำแล้วก็ลงรักลงยา ขนาบด้วยเส้นหางช้างสองเส้นนะคะ สีดำขนาบสองเส้นแบบนี้เลย ท่านใดสนใจนะคะ ติดตามได้ที่เพจมนตรามหารานีนะคะ จะมีเครื่องประดับโบราณของเก่าของสวยๆมาให้ท่านชม แล้วก็ ท่านใดที่ชอบสินค้าตัวไหนสามารถแคปแล้วทักมาสอบถามทาง inbox ได้นะคะ ชอบชิ้นไหนแจ้งหนูได้เลย ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ฝากติดตามนะคะเพจมนตรามหารานี จะมีไลฟ์สดเครื่องประดับและผ้าไหมสวยๆนะคะ